สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Agar.io กันนะครับ ก็จะมา cast ให้ดูกันใน part แรกนะซึ่งผมไม่เคยอัดเกมมาก่อนนะครับ โปรแกรมที่ใช้ก็ใช้ Bandicam นะครับ ลงทะเบียนแล้ว ก็เพิ่งลงทะเบียนมานะครับ ก็มา play กันเลยไม่รู้จะ lag หรือเปล่าครับโอ้ เกิดมาก็โดนเลยครับ โชคร้ายอย่างนี้นี่เองครับ มาเลยฮะ ผมก็ตั้งชื่อว่า Force Field นะครับ ก็เป็นชื่อ channel โอเค เฮ้ย อะไรข้างล่าง ผมก็ มีจุดมุ่งหมายไว้ว่า จะได้ติด1 ใน 10สำหรับเซิร์ฟนี้ก็ไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับ ก็ ไม่อยากเล่นเซิร์ฟแท้มัน lag ก็เลย cast เซิร์ฟนี้ให้ดูกัน นะครับ มากันเลยครับ มา ก็เป็นเกมที่ ต้องกินจุดเล็กๆนะครับ เมื่อเราโตแล้วเราก็สามารถกินคนที่ ตัวเล็กกว่าเราได้ เช่นตัวข้างหน้าเรานี่ ที่มันเป็นรูป OLO นี่ มันวิ่งเร็วเหลือเกินอ่ะ เฮ้ยจ้ะ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ เล่นใหม่ได้ มา มาเลย มาเลย โอ้ย ข้างหลัง ไม่แดกล็อก <laughs> อ้าว ติดมุมแล้วนะ โอ้เต็มเลยจุดแนวนี้ โตแล้ว โอ้โหสีน้ำเงินเลยครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ก็ สามารถแยกตัวได้ โอเค เฮ้ยจะบ้าเฮ้ยตอนมันตอนแรกฝั่งเรานี่ว่า โหมันแตก ไล่ล่าไล่ล่า ตามมันไม่ทันหรอมั้งเนี่ย เฮ้ยทัน แล้ว เฮ้ยอย่าโอ้มันตัวใหญ่กว่าเราเลยหนี โอ้ย ก็ที่หนึ่งชื่อไอเหรอ ผมก็ยังไม่ติดอันดับสักทีมันใหญ่ไม่พอต้องให้ใหญ่กว่านี้ มา เลย ก็เล่นในเว็บนะครับ เอ้ย อันล่าง อะไรรักเมืองไทย รักเมืองไทย วิ่งแล้ว รักเมืองไทย รักเมืองไทย รักเมืองไทยจะกินกันทำไม คนไทยด้วยกันนะเนี่ย เฮ้ย OLO เมื่อกี้มันยังเล็กอยู่เลย มันใหญ่แล้ว อ้าว เฮ้ย ใหญ่เร็ว มาเลยครับ เฮ้ย อันนี้มันเข้าได้ป่ะเนี่ย เฮ้ยจังอ่ะ น่าจะเข้าไปตัวแตก เฮ้ย ตัวใหญ่กว่าเราอ่ะ อันนี้เราเก็บไปเรื่อยๆนะ part แรกของเรา เราเคย cast เกมมาก่อนด้วย เริ่ม cast เกมเดียวเนี่ย มา เอาจ้ะเฮ้ย เฮ้ย ฟัง เฮ้ย โอ้โห มันมาแล้ว โอ้นี่มันตัวเล็กกว่าเรา โอ้โห หัวกะโหลก อุ้ย อุ้ย โดนดัก โดนดัก อุ้ย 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 นาย โอ้โห มันแจกให้กัน มันแจกให้กันนะ ขี้โกงนี่ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่าไล่แล้ว อย่า อย่า มันแจกให้อ่ะ มันแจกให้ โอ้โห อยากได้มั่ง เฮ้ย มันแตก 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 กินแม่งเลย กินแม่งเลย เฮ้ย โอ้ มันมีคนช่วยป้องกันอยู่ เฮ้ย เฮ้ย กระโหลก ติดมุมแล้วนี่ว่า ลงล่าง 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 โอ้ย เฮ้ย เหนื่อยจุงเบย เหนื่อยจุงเบย ติดมุมแล้วใช่ไหม เหนื่อยจุงเบย เหนื่อยจุงเบย โอ้ย ข้างบนมันมาเว้ย กลัว โอ้ย เหนื่อยจุงเบย มึงเหนื่อยจุงเบยเหรอ เหนื่อย โอ้ย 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 ใหญ่ ใหญ่ แม่งใหญ่ ดูเหมือนมันจะตามเรามาหรือเปล่า เฮ้ย รักเมืองไทย รักเมืองไทยสิ มา ดัก เฮ้ย มันติดมุมแล้ว วิ่งตามมันไม่ทันแน่ๆเลย มันตัวเล็กกว่า คือถ้ามันยิ่งใหญ่ มันจะยิ่งช้าเนี่ย ตอนเรายังเร็วอยู่เลย อืดเลย เฮ้ย จะบอกว่า รักเมืองไทยโดน รักเมืองไทยสิ รักเมืองไทยสิ โอ้ย มึงแตกแล้ว เฮ้ย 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 อย่า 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 โอ้ย อย่า มันแตกอีกไม่ได้แล้ว มันก็กินเราไม่ได้แล้ว รอด อะไรน่ะ จะไปเป็นดาว จะไปเป็นดาว มึงว่าเดี๋ยวมึงโดนตัวล่างๆกินแน่นอนเลย ไอตัวเนี้ย ไอสีชมพูมุ้งวิ้งฟุ้งฟิ้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันแตก มันแตก กระโหลกแตก กระโหลกแตก หนีก่อน โอ้โห โอ้ย ทำไมเรายังไม่ขึ้นอันดับอีกเนี่ย ทำไมซอสฟิลยังไม่ขึ้นอันดับ เฮ้ยจอ เฮ้ย มันตัวเท่ากันเหรอ โอเอลโอ เยส นี่มันตามว่ะเฮ้ยมันตามว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรักเมืองไทยสามรักเมืองไทยสามโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโดนเบียดแล้วเอาแล้วเอาแล้ว รักเมืองไทยโอ้ยรอด ขออนุญาตนะ <coughs> เสียงแหบไม่สบาย โอ้ยมา ต่อกัน โอ้จุดเต็มเลยแถวนี้ มาเลย เด็กแม่งได้แม่งงำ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  ดูจุดดูจุด เฮ้ย เฮ้ยมันตามว่ะมันตามว่ะ โอ้โห สกอร์306โอ้ยอยากกินในตัวนี้จังเลย ไม่รู้แตกไปจะกินได้หรือเปล่า ไม่เอาอ่ะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เฮ้ยแตกมันแตกไอ้เหี้ย วิ่งแล้ว มันแตกแต่เราแตกเดี๋ยวเราพยายามขอบคุณ เดี๋ยว วิธีที่จะให้มันไอ้นี่เท่ากันเราก็ต้องยิงกระสุนอวกาศไปให้ไอ้นี่ เข้าไปเอ้ยมันแตกเจ็บ โอ้แหลกโอ้ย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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วรักเมืองไทย รักเมืองไทยเมืองไทยนั่นเฮ้ยกินได้ตัวหนึ่งแหก แต่เข้าแล้วเข้าที่แล้วเฮ้ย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 กูเองกูเอง โอ้ยเข้าให้หมดเข้าดิ เอ้ยใหญ่ปะล่ะเฮ้ยอันดับที่12โอ้โห ยังไม่ติด1 ใน 10เลยอีกนิดเดียวเอง นั่นคือความหวังของเรานะครับคุณผู้ชม โอ้โห12อยู่ตอนนี้ อยากกินไอ้นี่มากเลย กินแม่งเลยไหม เฮ้ยจะมายังกินไม่ได้เฮ้ยมันตัวเล็กกว่าเราป่ะ ตัวใหญ่ป่ะวะเฮ้ยมันตัวเล็กกว่าโดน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 แน่นอนโดนแน่นอน โดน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  แต่มันก็โดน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  เฮ้ยจะไปจะอาจจะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะชิดแล้วเอาก่อนดีกว่า กูได้ที่3เฮ้ยมันเอาบังแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก เฮ้ย แหลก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 ทำไมยิ่งแรงยิ่งแหลกวะเนี่ยเฮ้ยขอกินหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะไปไหนเพื่อนอี วับเรียบร้อยเรียบร้อย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอันดับที่13เหมือนเดิมเลย โอ้ย จึ๊บ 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 เอา ถ้ามันยิ่งสองจุดโอ้โห ZM ZM เฮ้ยจะเฮ้ย คุตัวนี้ไม่ใช่คุ คุเหรอคุคุเหรอโอ้ยเดี๋ยวมันชิดมือก่อนอันตรายอันตรายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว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 แล้วแล้วแล้ว แล้ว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 วิ่งแล้วรวมดิรวมดิ รวมดิ รวมดิวะ เฮ้ยแตกแตกนี่นี่ อุ้ยรอดโอ้ยโอ้ โอ้โหตอนได้42อ่ะ โอ้ยแม่งเลย เอาเป็นว่า ค่อยต่อคลิปหน้าแล้วกันอ่ะคลิปหน้ามันจะได้ดูใหม่ โดยเปลี่ยนชื่อด้วย ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบาย